ตรอ ตรวจรถ ปลอดภัย ใส่ใจโลก มาชวนคุณเป็นฮีโร่ ร่วมลดควันดำและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คุณเองก็ช่วยโลกได้ ไม่ยากเลย ควันดำ เป็นผงเขม่าวสีดำขนาดเล็กที่เหลือจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ดีเซล เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ระบบจ่ายน้ำมันไม่เหมาะสม ไส้กรองอากาศสกปรกเกิดการอุดตัน เครื่องยนต์เก่า ชำรุด ขาดการบำรุงรักษา บรรทุกน้ำหนักเกินอัตราที่กำหนด คุณมีส่วนช่วยลดควันดำและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ด้วยการดูแลรถของคุณให้อยู่ในสภาพดีและพร้อมใช้งาน ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนด สอง มันทำความสะอาดไส้กรองอากาศไม่ให้อุดตัน สาม เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันตามอายุการใช้งานที่กำหนด สี่ ชำระล้างสิ่งสกปรกในท่อไอเสีย โดยทำการฉีดน้ำเข้าไปทำความสะอาดภายในท่อไอเสีย ห้า ไม่ขับรถโดยการเบิ้ลเครื่องยนต์ หรือดัดแปลงเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็นหรือผิดวิธี ดูแลรถ ดูแลโลก ตรอ พร้อมอยู่เคียงข้างผู้ใช้รถทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม